ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอน 6 จังหวัดของอีสานเหนือยังมีน้ำเพียงพอในหน้าแล้งนี้นะ <laughs> จะบอกให้
จังหวัดของเราคนดีอุดรธานี
สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแล้วมาเงาง้อย
เราคือสำนักงานชลประทานที่ 5
สำนักงานชลประทานที่ 5 ซึ่งดูแลพื้นที่ 6 จังหวัดของอีสานเหนือได้แก่อุดรธานีหนองบัวลำพูเลยสกลนครหนองคายและบึงกาฬบอกว่าแล้งนี้สามารถรับมือได้กับเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคของ 6 จังหวัดนี้
ทั้ง 6 จังหวัดเราจัดการให้มันดีได้
ใช่ครับโครงการขนาดใหญ่จะมีคณะกรรมการจัดการชลประทานงานขนาดกลางมีกลุ่มผู้ใช้น้ำประชุมจัดการน้ำร่วมกันถ้าต้องการเครื่องสูบน้ำหรือให้รถน้ำไปช่วยติดต่อสำนักงานชลประทานที่5หรือสายด่วน1460เราอำนวยความสะดวกให้
ส่วนนี้คือเสียงของเกษตรกรผู้ใช้น้ำ
ปีน้ำมากจะใช้ได้ทั่วถึงแต่ถ้าปีไหนที่มันแล้งน้ำน้อยจะประสุมสีแจงเราต้องใช้น้ำอย่างประหยัดปลูกพืชอายุสั้นพวกถั่วพวกข้าวโพดพวกพริก
แสดงว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งกลุ่มผู้ใช้น้ำนะ
ครับผม
ขณะที่เขื่อนห้วยหลวงของอุดรธานีแม้น้ำมีไม่มากแต่การจัดการดี
ในฤดูแล้งให้เขาสามารถใช้น้ำได้เพราะน้ำลดระดับต่ำมากตอนนี้แค่ 40% ปริมาณน้ำ 58 ล้านสำรองไว้ใช้ในฤดูฝนของเราเป็นแหล่งน้ำประปาของตัวเมืองและพื้นที่ใกล้เคียงใช้น้ำได้ถึงวันละแสนกว่าลูกบาศก์เมตรถ้ารวมระเหยรั่วซึมแล้วเราต้องมีน้ำสำรองถึงวันละ 200,000 ลูกบาศก์เมตร
ไม่ว่าแล้งนี้หรือแล้งหน้าเราตั้งท่ารับมือได้
สรุปได้จังซี่จังซี่ว่าน้ำจะมีมากหรือมีน้อยแต่ถ้าการจัดการดีก็แฮปปี้กันไปครับ
น้ำดี
เราจัดได้
ถ้าน้ำน้อย
เราก็ใช้สอยประหยัดประหยัด
ประหยัด ประหยัด
มาน้องมาอ้ายจะพาไปเที่ยวอุดรเมืองนี้นะเที่ยวหน้านอน โออุดรอีสานเหนือเรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากเห็นทุกคนทุกจังหวัดบริหารจัดการน้ำให้อยู่รอดปลอดภัยกับความต้องการอุดรธานีเด้อ <laughs> สิบอกให้มาน้องมาอ้ายจะพาไปเที่ยวอุดรเมืองนี้นะเที่ยวหน้านอน